เราก็เห็นลูกคนอื่นลูกดาราอะไรเงี้ยค่ะเขายังจัดฟันได้เลยทำไมเราถึงจะจัดไม่ได้ช่วงแรกเลยคือเขาไม่กัดฟันอีกเลยและไม่นอนกรน
อา
ค่ะสวัสดีค่ะฝ้ายนะคะเป็นแม่น้องสกายนะคะ ครั้งแรกเลยที่แบบว่ามาคือแบบลูกมีปัญหาเราพยายามหาคำตอบแล้วทุกที่ให้คำตอบเราไม่ได้เราก็พยายามหาข้อมูลจนมาเจอที่นี่ว่าเกี่ยวกับการจัดฟันใสว่าลูกมีปัญหาเรื่องฟันยื่นซึ่งเด็กสามารถทำได้น่าจะห้าขวบหรือเจ็ดขวบตอนนั้นจำไม่ได้แล้วก็เลยมาเลย
ครับ อืม
ทั่วไปมันจะเป็นแค่เอ็กซเรย์มันไม่เห็นถ้าเป็น สาม ดี มันจะเห็นทั้งหมดเลยก็เลยเพิ่งมารู้จากหมอรุจว่าอ้าวลูกอ่ะคางสั้นนะมันเลยทำให้เหมือนฟันเหยินมันมีปัญหาคือลูกนอนกัดฟันมากแล้วเราก็เอ๊ะหรือว่าลูกกัดฟันมันก็เลยฟันยื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมาเจอหมอรุจก็เลยบอกอ๋อเป็นที่ขากรรไกร
อา อืม
ขากรรไกรด้านล่างมันสั้นวิธีที่ทำได้ก็คือขยับขากรรไกรก็ทุกอย่างคือมารู้จากหมอรุจหมดเลย ดีแบบเห็นได้ชัดช่วงแรกเลยคือเขาไม่กัดฟันอีกเลยและไม่นอนกรนอันนี้ก็ขอพูดกันเลยว่าไม่เคยรู้เลยว่าการดึงขยับขากรรไกรเนี่ยมันช่วยเรื่องนอนกรนจนวันนั้นหมอรุจพูดเราก็เลยย้อนกลับไปเออจริงเพราะเมื่อก่อนลูกก็นอนกรนพร้อมกับกัดฟันแต่ตั้งแต่เราเริ่มแบบจัด
<chuckles> <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
Invisalign ค่ะไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอีกเลยมันไวมากจบแล้วหรอการรักษาแล้วลูกก็แบบหน้าก็เปลี่ยนไป
<chuckles> ครับ
ขากรรไกรเขาก็ขยับมาอะไรประมาณนี้คือรูปหน้าเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วฟันก็ไม่ยื่นแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับฟันยื่นมันเป็นที่ขากรรไกรอะไรอย่างเงี้ยรูปก่อนที่จะจัดอ่ะคือแบบคนละคนจากหน้าแบบกลมๆสั้นๆแล้วตอนนี้คือแบบยาวขึ้นคือแบบทุกอย่างดีฟันก็สวยเรียงสวยคือดีมากก็คือแนะนำมาหลายคนแล้วบางคนเหมือนกับเขาคิดว่าลูกแค่ฟันยื่นอย่าเพิ่งคิดว่าลูกฟันยื่นให้ไปสแกนก่อนเผื่อเป็นที่ขากรรไกร
โอเค <chuckles>
<laughs> เราอะเคยคิดว่าลูกเราอะฟันยื่นเหมือนโดนปลูกฝังว่าฟันยื่นฟันยื่นฟันเหยินอย่างเงี้ยเลยไม่เคยรู้ว่าเอาจริงๆแล้วอะเราไม่ได้ฟันเหยินนะเป็นที่ขากรรไกรแล้วเราไปหาข้อมูลมาด้วยว่าถ้าเราจัดฟันแบบธรรมดาโดยที่จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าปัญหาของเรามันคืออะไรท้ายที่สุดแล้วอะโตไปอะเราก็ต้องผ่าตัดขากรรไกรเหมือนเดิมซึ่งมันซ้ำซ้อน
อาประมาณ ผ่าตัด ใช่ ครับ <chuckles>
ก็เลยรู้สึกว่าเออคิดถูกมากเลยที่มาเจอหมอรุจแล้วก็เหมือนรู้ปัญหาที่แท้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เด็กหลายๆคนอ่ะมีปัญหานี้อย่างแรกคืออยากให้หาแบบคลินิกอัปเดตตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยเออที่ดูดีหน่อยนะคะแล้วก็แบบลองเข้ามาปรึกษาก่อนเผื่อไอสิ่งที่เราคิดอะบางทีมันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นแล้วก็ค่อยชั่งใจเอาว่าเออคุณจะอยากยังไงเพราะของสกายค่ะเรา
เทคโนโลยีเทคโนโลยี อืม
หาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่นี่ด้วยนะ มาจากบุรีรัมย์ค่ะคือต้องขับรถมาเพื่อมาหาหมออย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยม อ่า
Invisalign มันอย่างหนึ่งคือไม่ต้องมาหาหมอบ่อย มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วมาก เพราะทุกอย่างมันเป็นเซตมาหมดแล้ว นานๆมาหาหมอทีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเออรู้สึกสบายแล้วหมอรุจก็แบบใจดี ก็จะมีปัญหาเรื่องการมาหาหมอฟัน แต่รุจก็ไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอรุจแบบว่าคุยดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้ช่วงเวลาที่มันจะเสร็จอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยดีก็อยากให้มาที่นี่แล้วก็จริงๆแล้วอยากแนะนำ Invisalign อ่ะเพราะว่ามันมันง่ายสะดวกเด็กๆยังทำได้เลยอ่ะทานข้าวได้ปกติให้มาที่นี่ค่ะ ชอบที่นี่มาก สบาย แอร์เย็นมี Starbucks ให้ให้ดื่ม
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะ